รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลประจำเดือนมีนาคมนะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอชี้แจงนิดนึงนะครับก็คือคลิปของผมเองเนี่ยมีลูกค้าหลายๆท่านก็บอกว่า มองไม่เห็นคลิปอาจารย์เลยทั้งๆที่กดติดตามด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะครับอันนี้ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นด้วยระบบอะไรของ YouTube เขาเนี่ยนะฮะที่ที่ทำให้ไม่เห็นคลิปนะส่วนใหญ่ลูกค้าผมเนี่ยจะต้องเสิร์ชชื่อผมนะออ่างจุดสระเอกอไก่ต่อเต่าเนี่ยถึงถึงจะเจอนะครับแต่ถ้าเด้งเองเนี่ยเขาบอกว่าไม่เจอเลยนะครับนะก็อยากจะขอความกรุณาผู้ที่เข้ามาดูนะครับ เอฟ ซี ของผมเนี่ยนะครับช่วยกดนะครับเขาเรียกว่าถูกใจให้หน่อยนะขอสักพันไลค์เพื่อทำให้ระบบ YouTube เนี่ยมองเห็นคลิปผมนะก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกัน ชาวราศีตุลประจำเดือนมีนาคมเนาะ ชาวราศีตุลเนี่ยจะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระศุกร์ นะครับ ดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวนะแล้วก็ช่วงของเดือนมีนาเดินไปไหนบ้างนะครับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบแปดเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีกุมที่เราเรียกว่าภพปุตตะในช่วงวันที่ห้าถึงวันที่แปดเข้านวังพิษคุดอันนี้ไม่ให้คุณจะให้คุณวันที่เก้าถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับเข้านวังปุเอก หลังจากนั้นก็จะเข้าไปในราศีมีน นะในวันที่สิบเก้านะจนถึงสิ้นเดือนเลยนะก็คือเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีนะจุดที่ให้คุณก็คือในวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบสี่เข้านวัง พิษคุดอันนี้ไม่ให้คุณวันที่สามสิบถึงถึงสิ้นเดือนนะอันนี้เข้านวังปุเอกให้คุณอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความหมายภพเรือนกันนะครับ ตัวเราเองนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะมันส่งผลให้ตัวเราเองเนี่ยอยากจะมีอะไรใหม่ๆนะครับอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองโอเคสิ่งใหม่ๆเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขของความละเอียดนะครับรอบคอบนะฮะทำอะไรก็แล้วแต่นะมันจะต้องมีสติคอยกำหนดนิดนึงนะเพราะคำว่าตนุรักไปปุตตะมันแปลว่าความทะยานทะยานอยากนะอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่อยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะพัฒนาอะไรต่างๆนะครับเพื่อให้ตัวเราเองเนี่ยอาจอยากจะประสบผลสำเร็จในเรื่องที่เราปรารถนาก็ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยที่มีปัญหาก็คือตัวตัวเราเองเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของอริ นะครับให้ระวังนิดนึงนะครับเกี่ยวเรื่องของตัวเราอัตตาของตัวเราตัวตนของตัวเราเพราะว่าตำแหน่งตรงตำแหน่งเนี้ยเราเรียกว่า ตำแหน่งมหาอุด คำว่ามหาอุดเนี่ยก็เป็นเหมือนมหาจักรพรรดิเป็นเหมือนคำว่ามหาแปลว่าใหญ่อยู่แล้วยิ่งใหญ่อยู่แล้วแล้วมหาอุดก็คือตัวเราเนี่ยตัวตนอัตตาเยอะแล้วตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนมหาอุดเราไม่ยอมใครอยู่แล้วโอเคถ้าตัวเราเป็นมหาอุด แบบในเชิงพัฒนาการนะหรือทำสิ่งบางอย่างเพื่อให้มันเกิดสิ่งที่ดีๆกับเราอันนี้ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเข้าไปแก้ไขปัญหาเข้าไปทำนู่นทำนี่ให้ชีวิตเราเจริญก้าวหน้าอันนี้สนับสนุนทำได้แต่อีกกรณีหนึ่งคือตนุอริไปข่มเขาไปอะไรเขาหรือไปทำในสิ่งที่ทำให้ตัวเองก่อเกิดศัตรูเนี่ยอันนี้มีปัญหาแล้วต้องบอกว่าตอนนี้เรายังไม่แสดงผลเท่าไหร่เพราะว่าตัวเราเป็นมหาอุดคนยังเกรงใจเราอยู่นะมันเหมือนช่วงที่เราดวงเราอาจจะนะอยู่ในตำแหน่งที่ดวงดวงดาวเดินดีนะเป็นมหาอุดเราก็เลยยังทำนู่นทำนี่ได้แต่พอดาวเรามันเสียหรือดาวเราไม่ดีเนี่ยช่วงนั้นน่ะมันจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าจะโดนวิบากกรรมนะก็ต้องระมัดระวังกันแหละนะแต่แน่นอนแหละตนุไปอยู่ในเรือนอริก็ขอให้มีสติในการดำเนินชีวิตพอสมควรเพราะมันจะมีปัญหา
มากมายต่างๆเหลือเกินที่จะเข้ามานะนะครับและดาวเจ้าเรือนอริยังไปกุมอยู่กับดาวเจ้าเรือนพระอาทิตย์เนาะที่เป็นเจ้าเรือนลาภผลมันมีเกณฑ์ที่เราเองจะเข้าไปยุ่งวุ่นวายเกี่ยวเรื่องของรายได้ลาภผลนะครับอะไรต่างๆนะที่ที่มันเกี่ยวเครื่องเกี่ยวกับเรื่องของเราเนี่ยนะแล้วก็ยังจะไปกุมกับดาวพระพุธที่เป็นเจ้าเรือนวินาศ นะครับก็ต้องระมัดระวังนะเนี่ยตัวเราเองเนี่ยนะครับกลุ่มกลุ่มกับดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนะครับแล้วก็กลุ่มกับดาวเจ้าเรือนลาภลาภผลเนี่ยถ้ามันวางแผนผิดพลาดหรือทำอะไรยังไงเนี่ยนะมันก็มีเกณฑ์ที่จะเสียหายได้เนาะก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเพราะแน่นอนแหละตัวเราเองเนี่ยกลุ่มกับดาวเจ้าเรือนที่มันมาจากเจ้าเรือนลาภผลเนี่ยมันถือว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะทำอะไรเพื่อให้เกิดลาภเกิดผลนะแต่ก็ต้องระวังดาววินาศไว้นิดนึงนะโอเคอีกเรือนนึงมาจากเจ้าเรือนเอ่อสุภะเนี่ย มันมีคนสนับสนุนเราอยู่ด้วยนะมีคนคอยช่วยเราผลักดันเราเนี่ยคือให้เราไปชนให้เราไปเคลียร์งานนะอาจจะเป็นลักษณะว่าเหมือนเราเองเป็นพนักงานนะครับแล้วก็มีเรื่องข้อพิพาทเกี่ยวเรื่องของลาภผลผู้หลักผู้ใหญ่ก็ สั่งเราไป นะครับก็ให้เราไปทำนู่นทำนี่เกี่ยวเรื่องของลาภผลอะไรต่างๆก็ขอให้มีสตินะครับนะเขามีสติเพราะว่าการที่ดาวไปกองอยู่ในเรือนอริเนี่ยส่วนใหญ่จะให้ผลดีนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานมันจะเป็นในเรื่องของความสำเร็จต่างๆถ้าเราจับจุดที่เรือนถ้าเราไปจับที่เรือนตรงนี้นะราศีการงานเนี่ยครับนะครับกัมมะเนาะเรานับไปเจ็ด แปด เก้าเนี่ยจะเป็นสุภะของหน้าที่การงานนะก็คือชาวราศีตุลเนี่ยก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานอะไรเงี้ยแต่ว่าอริมันแปลว่าเราต้องเข้าไปแก้ไขเราต้องเข้าไปปวดหัวเนี่ยอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมเอาละต่อไป นะครับเรามาดูในเรือนของการเงินกันบ้าง นะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศี นะครับตุลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเดือนนี้จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเราเนี่ยไปตกมรณะนะครับ โดยลำพังเนี่ยดาวอังคารตกมรณะมันจะเป็นช่วงที่คนจะเอาเปรียบเราเยอะนะนะครับเพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของการกล้าแรงแข็งขยันขันแข็งพอตกมรณะคนเอาเปรียบเราเยอะเซ็งนะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออ มันมันทำอะไรแล้วมันไม่ค่อยที่จะราบรื่นหรือสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่ก็นะครับก็ก็อาจจะมีปัญหาได้รวมทั้งบุตรบริวารรวมทั้งลูกน้องรวมอะไรอย่างเงี้ยนะมันมันสืบพันกันมันมันสืบเนื่องกันหมดนะไอ้ที่ผู้ใหญ่มีปัญหาเพราะว่าดาวพระพุธเองไปตก นะสุภะเนี่ย ไปตกอริไงหนึ่งนะแต่ลูกน้องก็ไม่ช่วยงานเห็นไหมปุตตะเนี่ยราหูเนี่ยปุตตะตกมรณะเนี่ยนะบางทีเรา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 เซ็งเราเบื่ออะไรเงี้ยนะครับก็ต้องระมัดระวังนะแล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเสียทองไปกับเรื่องของการพนันนะครับมีเกณฑ์เสียเงินเสียทองไปกับในเรื่องของความอยากได้อะไรต่างๆนะหรือไม่ก็มีเกณฑ์เสียเงินเสียทองจากบุตรบริวารลูกน้องคนใกล้ชิดนะเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินมันตกมรณะอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ นะครับเอาละต่อไปเรามาดูกันในเรือนคู่ครอง
นะคือดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยก็คือดาวพระอังคารเหมือนกันเนาะ นะครับอันนี้คือดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะนะครับทีเนี้ยดาวดาวเจ้าเรือนคู่ครองของเราเองเนี่ยก็ไปตกมรณะเหมือนกันนะครับก็เท่ากับว่า มันจะเป็นช่วงคำว่ามรณะแปลว่าเศร้าโศกเสียใจ มรณะแปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครอง นะมีเหตุทำให้เราเสียอกเสียใจมิทางใดก็ทางหนึ่งนะอาจจะเกิดจากความประมาทเลินเล่อนะครับอาจจะเกิดจากการในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าเจ้าชู้ก็ได้นะ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปกลุ่มกับดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยที่แปลว่าอนุภรรยาหรือความรักครั้งใหม่หรือกิ๊กหรืออะไรประมาณนี้นะเราก็มีเกณฑ์ที่จะเศร้าโศกเสียใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หรือผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำของคู่ครองนะถ้าเป็นในเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยมันก็จะไม่ลงตัวดีลงานอะไรก็จะไม่ลงตัวเกี่ยวเรื่องของผลประโยชน์นะนะครับเพราะดาวราหูเองมันจะเจริญปุตตะปุตตะก็แปลว่าเรื่องการแสวงหาโชคเกี่ยวเรื่องผลประโยชน์เรื่องของการลงทุนอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ราบรื่นนะครับก็ส่วนนี้ก็ต้องระมัดระวังนะจ๊ะนะเอาละต่อไปในเรือนของการงานนะครับดาวเจริญการงานก็คือดาวพระจันทร์นะครับดาวพระจันทร์เนี่ยใช้เวลาในการเดินอยู่ สองวันครึ่ง นะครับเราก็จะอ่านให้ดูว่าช่วงไหนนะดาวจันทร์ไหนเดินดีเราก็ดำเนินการดาวไหนดาวจันทร์เดินไม่ดีเราก็ให้หยุดเสียนะกรรมะจะไปหมายถึงการกระทำความรับผิดชอบวิถีชีวิตนะอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ อ่ะมานะครับผมวันที่หนึ่งถึงวันที่สองนะครับดาวเจริญการงานตกวินาศช่วงนี้นะครับทำอะไรยังไงต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะเพราะกรรมวินาศเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะมีความเสียหายเกี่ยวระบบงานสายงานของเรานะก็ต้องระมัดระวังนะครับต่อไปดาวเจ้าเรือนวิ่งเข้าไปในราศีตุลในวันที่สองถึงวันที่สี่เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีกรรมะทับลักษณ์ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรามีความรับผิดชอบเยอะนะครับมีงานเข้ามามากนะเราเองก็มีเกณฑ์ที่จะได้เรียกสัมภาษณ์บางคนตกงานเนาะได้เรียกสัมภาษณ์มีเกณฑ์ที่จะ ประสบผลสำเร็จดีแล้วกันเกี่ยวเรื่องของการงานเนาะนะครับต่อไปในราศีพิจิกนะครับในช่วงของราศีพิจิกเนี่ยวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่กรรมะมากระดุมพระงานเยอะงานมากงานดกนะมีคนสั่งออเดอร์เราเยอะนะหรือเราอาจจะมีสินค้าอะไรที่ไปถูกต้องถูกตานะแล้วคนนิยมอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ขายดีก็ได้นะครับต่อไปในราศีธนูในวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้านะเวลาเที่ยงคืนสิบสามนาทีนะครับเราจะเลยการงานวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสหชะช่วงนี้เราจะต้องมีการประชาสัมพันธ์ทำให้คนรู้จักสินค้าของเรานะครับทำให้คนรู้จักนะครับผลิตภัณฑ์ของเราก็ถือว่าจะให้คุณก็อาจจะเด่นไปในเรื่องของสื่อโซเชียลต่างๆประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับนะต่อไปนะดาวเจ้าเรือนการงานวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับในราศีมังกรวันที่เก้าถึงวันที่สิบเอ็ดเวลา สามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีกมะนะครับพันธุก็จะเกี่ยวเรื่องของญาติเกี่ยวเรื่องของพี่น้องนะครับนะหรือเอาวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องของอาคารบ้านเรือนสถานที่หรือวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์นะหรือบางคนก็อาจจะเริ่มทำอะไรกับญาติเป็นลักษณะกงสีก็มีนะครับเอาละต่อไปในราศีกุม ในวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบสามเวลา แปดนาฬิกายี่สิบหกนาที นะครับกัมมปุตตะนะก็จะเป็นในช่วงที่เราเองเนี่ยอยากจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆอาจจะหาสินค้าเข้ามาลงในร้านใหม่ๆหรืออาจจะทำอะไรมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเกี่ยวเรื่องของการงานอะไรต่างๆนี่แหละนะครับนะต่อไปนะวิ่งเข้าไปในราศีมีนในวันที่สิบสามถึงวันที่สิบหกเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีกัมมะอลินะก็เป็นช่วงที่เราเองเนี่ยจะต้องคอยแก้ไขปัญหาทำนู่นทำนี่นะเกี่ยวกับระบบสายงานเราก็นะครับก็ต่อสู้อย่าเขาเรียกว่าอย่าเบื่ออย่าเซ็งเนาะนะก็มีปัญหาอะไรเราก็แก้แก้กันไปนะต่อไปในราศีเมษ นะครับในราศีเมษจะเป็นวันที่สิบหกถึงวันที่สิบแปดเวลาตีหนึ่งสี่นาที นะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับก็จะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยนะทำงานเป็นเป็น buddy กันนะครับหรือเราทำงานเนี่ยอาจจะอยู่ที่ต้องหาคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับมีการมีปฏิสัมพันธ์นู่นนี่นั่นบางคนก็ร่วมริเริ่มที่จะทำงานลักษณะครอบครัวกับคู่ครองร่วมหุ้นร่วมทุนนะครับเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับต่อไปนะครับในราศีพฤษภนะครับในวันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบนะเวลาเที่ยงคืน นะเออเวลาเที่ยงวันนะกับยี่สิบสี่นาทีก็จะเป็นช่วงที่กัมมะไปตกมรณะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่นะเบื่อเซ็งนะครับก็ให้ระวังเกี่ยวเรื่องของพฤติกรรมที่ทำอะไรเสี่ยงๆและทำให้เกิดอันตรายหรือเกิดความเสียหายนะครับต่อไปในราศีเมถุนนะครับในช่วงวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบสามเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับกัมมะเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราเองอาจจะทำงานร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือมี มีเหตุจำเป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่นะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานสายงานหรือมอบหมายอะไรต่างๆนะครับให้เราเอง เพื่อจะได้โชว์ฝีมือเพื่อที่เราจะได้เป็น ผลงานอะไรต่างๆนะครับเอาละต่อไปในราศีกรกฎ วันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบห้าเวลา สิบนาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับอันนี้กัมมะเป็นเกษตรนะนั่นหมายถึงว่าเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยการงานมั่นคงนะครับหรือไปเจอสินค้าหรือไปเจอลู่ทางหรือไปเจอกิจการงานอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้เราเองเนี่ยนะครับมีความมั่นคงเกี่ยวเรื่องของสายงานเรานะครับต่อไปในราศีสิงห์ในช่วงวันที่ยี่สิบห้านะถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่นาทีช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาเรียกกัมมะราภะนะแล้วได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ตรงนี้ถือว่าให้คุณนะจะเป็นช่วงที่ถ้าเรามีผลงานมีอะไรยังไงก็จะได้รับการเลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ที่งานของเราผลิตภัณฑ์ของเราก่อเกิดรายได้ทำให้เกิดลาภเกิดผลอะไรประมาณนี้นะครับต่อไปในราศีกันอ่านไปแล้วในช่วงของวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบเวลา ห้าทุ่มสามสิบหก แล้วก็ในราศีตุลนะครับในวันที่สามสิบถึงวันที่หนึ่งเวลาตีสามสิบห้านาทีนะครับเอาละนะก็ตัวเราไปแล้วนะครับ การเงินไปแล้วคู่ครองไปแล้วแล้วก็การงานไปแล้วเอาละเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของปัญหาและอุปสรรคกันบ้างเอาละเรามาดูกันนะครับปัญหาและอุปสรรคก็คือนะฮะดาวเจ้าเรือนอรินี่เลย นะครับคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเจ้าเรือนอริเนาะทีนี้อริเนี่ยวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของพันธุ นะครับคำว่าอริอยู่ในเรือนของพันธุเนี่ยนะครับ ให้ระวังนะครับในเรื่องของความสามัคคีนะครับกับคนในบ้านนะกับพี่กับน้องอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์นะเกี่ยวเรื่องของที่ดินหรือเข้าของเครื่องใช้ในบ้านนะครับอาจจะเกิดการชำรุดเสียหายรวมทั้งในเรื่องของเอ่อสุขภาพนะครับของผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่นะครับอะไรต่างๆนะก็ก็แล้วก็บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเสียทองไปเกี่ยวเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถนะอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดข้อดีก็คือว่าปัญหาและอุปสรรคอะไรต่างๆนะจะเป็นแรงผลักดันทำให้เรามีความมุมานะเพียรพยายามนะฮะจนให้ชีวิตเราเนี่ยประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับเอาละนะหลังจากวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยปัญหาอุปสรรคจะไปเกิดอยู่ในเรือนปุตตะและก็จะเป็นในเรื่องของบุตรบริวารลูกน้อง อะไรประมาณนี้นะฮะดาวพฤหัสจะย้ายนะครับเข้าไปในราศีกุมในวันที่ยี่สิบเก้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะก็ให้ระวังนะหลังจากที่ยาวย้ายไปแล้วเนี่ยให้ระวังเรื่องของปัญหาอุปสรรคที่เกิดจากบุตรบริวารลูกน้องคนใกล้ชิดนะครับรวมทั้ง ความคึกคะนองอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนะครับเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูดาวเจ้าเรือนมรณะกันบ้าง ดาวเจ้าเรือนมรณะก็คือดาวพระศุกร์ นะครับ มรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดอยู่ในราศีกุม นะครับแล้วก็จะย้ายไปวันที่สิบเก้านะถึงสิ้นเดือนเลยนะในวันที่สิบเก้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีนะตอนมรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะเนี่ยเขาให้ระวังเกี่ยวในเรื่องของปัญหาเรื่องของลักๆไข้ๆก็ให้ให้ระวังนะเวลามรณะปุตตะเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของชู้สาวบางคนบางคนมีแต่ต้องดูในพื้นดวงด้วยนะถ้าพื้นดวงเป็นคนเจ้าชู้เนี่ยนะครับปุตตะแปลว่า อนุภรรยานะทีนี้มรณะไปอยู่ในเรือนอนุภรรยามันมีเกณฑ์นะที่คนเองที่เราเองมี เอ่อมีแฟนและเราเองเนี่ยอาจจะไปจับได้ว่าแฟนเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเราแค่คนเดียวนะครับแล้วเราอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคอยส่งเสียค่านู่นค่านี่ให้แล้วสุดท้ายเราก็จับได้ว่าแฟนเราเองเนี่ยไม่ซื่อสัตย์ ก็มีนะนะครับเขาเรียกว่าความมรณะเกิดจากภรรยาน้อยหรือกิ๊กนะอันนี้ไม่ไม่ใช่ภรรยาหลวงนะเป็นภรรยาน้อยที่เราเลี้ยงดูที่เป็นแฟนอะไรประมาณนี้มีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะครับอันนี้อันนี้ก็นะก็ก็ต้องระมัดระวังนะครับส่วนคำว่ามรณะไปอยู่ในเรือนปุตตะก็อาจจะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมของลูก ของลูกหลานของบริวารนะของสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะอาจจะทำความลำบากเดือดร้อนนะน้องสุนัขเจ็บไข้ได้ป่วยหรือน้องสุนัขไปกัดคนข้างบ้านหรือไปกัดอะไรอะไรประมาณนี้หรือว่าลูกเต้าลูกหลานเรานะใช้เงินเกินตัวขอนู่นขอนี่อะไรเงี้ยประมาณนี้มันออกได้หมดเลยนะก็เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับหลังจากนั้นมรณะนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของอริ นะมันมีเกณฑ์ที่เราเองก็จะมีปัญหากับในเรื่องของศัตรูในเรื่องของหนี้สินนะบางคนก็นะอาจจะเจอปัญหาเรื่องของดอกเรื่องของดวงแล้วมันหามันมันเคลียร์ไม่ได้มันอะไรไม่ได้นะครับมันก็เลยเกิดเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยไปกุมกับดาวเจ้าเรือนลาภผลก็คือวิตกกังวลเกี่ยวกับผลงานของเราหรือหน้าที่การงานที่เราได้รับการรับผิดชอบให้เราไปเคลียร์เกี่ยวเรื่องของพิทักษ์ทรัพย์อะไรต่างๆเกี่ยวกับลาภผลเนี่ยนะครับมันก็เลยมันก็เลยเครียดนะครับหรือมรณะไปกุมอยู่กับดาวเจ้าเรือน วินาศอย่างเงี้ยนะครับนะมันก็เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันเกิดความสูญเสียหรือความวินาศหรือความล้มละลายหรืออะไรประมาณเนี้ยนะมันบางทีมันเครียดไงนะครับก็ก็ก็ต้องระมัดระวังก็ค่อยๆแก้กันไปนะครับแต่ว่าอีกเรือนนึงเนี่ยคำว่ามรณะไปอริเนี่ยมันแปลว่าศัตรู นะครับไม่มีปราศจากศัตรูก็ได้อาจอาจจะตัวตัวเราเองเนี่ยนะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกอะไรต่างๆนะเวลาถ้าเกิดทำอะไรแล้วมันกระทบกระเทือนจิตใจอะไรประมาณเนี้ย นะแล้วมันอาจจะก่อเกิดศัตรูได้เราก็เลี่ยงเลี่ยงเสียงบางทีคำพูดคำจาถ้าเกิดเราพูดไปแล้วมันทำร้ายมิตรภาพหรือทำร้ายความรู้สึกของคนอะไรเงี้ยเราก็อย่าพูดเราก็อยู่นิ่งเราก็เก็บไว้นะครับอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะเอาละต่อไปดาวเจ้าเรือนวินาศเนาะ นะครับก็คือดาวพระพุธนะครับ ดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนวินาศเนาะวินาศเนี่ยนะครับก็โหอันนี้ต้องระวังเยอะเลย นะครับในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดเนี่ยเข้าในราศีมังกร นะครับเขาเรียกว่าวินาศเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุแล้วช่วงที่ต้องระมัดระวังในวันที่หนึ่งถึงวันที่หกนี่เข้าระวังพิษสุนัขเลย นะพยายามอย่าทะเลาะเบาะแว้งนะกับเรื่องของญาติพี่น้องนะครับหรือมีปากเสียงกับคนในบ้านหรือมีปากเสียงกับคนในองค์การบริษัทอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะทะเลาะทะเลาะกันได้ นะวินาศพันธุเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของหลักทรัพย์ด้วยนะต้องระวังเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะต่อไปในราศีกุมเนี่ยจะเข้าไปวันที่เก้าเวลาเก้าถึงยี่สิบห้านะเวลาตีสองห้านาทีนะวันที่สิบหกถึงวันที่สิบแปดเนี่ยติดพิษครุฑไม่ให้คุณนะให้คุณวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบนะช่วงนี้เวลาดาวเจ้าเรือนวินาศวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะก็ระวังในเรื่องของความคึกคะนองความเสี่ยงความกล้า กล้าต่างๆการลงทุนต่างๆอะไรต่างๆนะมันอาจมีเกณฑ์ที่มันจะมีปัญหาได้นะก็ต้องระมัดระวังรวมทั้งบุตรบริวารลูกน้องสัตว์เลี้ยงคนใกล้ชิดอะไรต่างๆก็ต้องระมัดระวังด้วยนะจะนำความวินาศหรือลำบากมาให้หรือบางคนมีลูกหลานที่เกเรเวลาวินาศปุตตะนะถูกกุมขังเลยลูกนะหมายถึงว่าลูกหลานเราเนี่ยที่เกเรก็อาจจะถูกบังคับคดีนะถูกจับถูกอะไรประมาณนี้นะมีเกณฑ์เหมือนกันนะต่อไปดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของอรินะครับมันมีเกณฑ์ที่จะถูก คู่แข่งนะหรือคนที่เป็นศัตรูหรืออะไรประมาณนี้นะทำให้เราเสียหายเกี่ยวเรื่องของสายงานของธุรกิจหรืออะไรยังไงก็นะครับต้องต้องต้องระมัดระวังนะเวลาดาวเจ้าเรือนวินาศไปอยู่ในอริเนี่ยเขาเรียกเสียหายเกิดจากน้ำมือของศัตรูนะครับเราก็พยายามอย่ามีศัตรูเนาะมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับเอาละต่อไป นะครับเรามาดูดาวพระเสาร์เนาะ ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนพันธุ นะครับพันธุเป็นเกษตรนี่ถือว่าให้คุณนะ นะก็ชาวราศีตุลเนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์นะครับทรัพย์สิน นะอะไรต่างๆก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ ที่ให้คุณกับดวงชะตานะสามารถก่อร่างสร้างตัวได้แบบสบายๆและยาวนานเลยล่ะนะเพราะดาวพระเสาร์เองได้ตำแหน่งนะครับองค์เกณฑ์ นะถ้ามีเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดดาวพระพุธดาวพฤหัสดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์อยู่ในภพที่สามที่สี่ที่เจ็ดที่สิบเอ็ดเนี่ยเราจะเรียกว่าองค์เกณฑ์แต่ว่าทีเนี้ยเอ้ยเราจะเรียกว่าอุดมเกณฑ์แล้วอุดมเกณฑ์แบบ ดาวเสาร์เนี่ยคือได้แบบยาวนาน ได้แบบโหเป็นแบบเหมือนสัมปทานเลยนะได้แล้วได้แบบมั่นคงอยู่แบบยาวๆเลยนะอะไรประมาณนี้ก็ต้องบอกว่าดาวพันธุเนี่ยมันเป็นเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์อยู่แล้วครับนะหลักทรัพย์มันดีอยู่แล้วพันธุเป็นเกษตรเนี่ยได้ผลดีหมดนะถ้าถ้าปีนี้เป็นเดชเป็นสีเป็นอะไรประมาณนี้มนตรีเนี่ยคุณมีเกณฑ์เลยนะที่จะได้บ้านได้ได้บ้านได้รถได้อะไรประมาณนี้นะ นะครับก็ส่วนใหญ่แล้วที่ที่เจอก็ส่วนใหญ่ก็จะกู้ซื้อบ้าน นะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างครอบครัวนะก็ยาวๆเลยสามสิบปี นะซื้อบ้านสามสิบปียี่สิบห้าปีประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคแหละนะ นะถ้าเกิดเรากู้บ้านแล้วแล้วคือบ้านไม่มีปัญหาหรอกมูลค่ามันมันเพิ่มแต่ว่ารถเนี่ยเราก็ต้องดูถ้าเอามาใช้งานนะอันนี้ก็สนับสนุนแต่ถ้าเอามาอวดเนี่ยไม่แนะนำนะ ซื้อมามาอวดนะเพราะตอนนี้สถิตินะ เอ่อออกรถมาได้ไม่กี่เดือนก็ต้องให้เขายึดแล้วอะแล้วก็คือดอกมันไอเขาเรียกมันดาวถูกอะ ดาวกันก็แค่หลักหมื่นอย่างพนักงานทำออฟฟิศเงี้ยใช่ไหมอาจจะมีเงินเดือนละสามหมื่นสี่หมื่นใช่ไหมบางทีดาวดาวสามหมื่นเก้าอย่างเงี้ย นะบางทีสองเดือนสามเดือนไม่ไหวใช่ไหมเราก็ปล่อยยึดไปบางทีเขาก็ไม่ได้เสียดายอะไรเนาะแต่ก็ก็เนี่ยแหละจะชี้เห็นว่า คือดาวพันธุเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นนะบางทีมันเป็นจุดเริ่มต้นของหนี้สินด้วยนะนะครับก็ก็ก็ต้องระมัดระวังนะครับนะก็คือก็ถ้าใครจะซื้อรถก็แนะนำว่าซื้อรถมือสองดีกว่าเพราะตอนนี้ รถมือสองสภาพรถป้ายแดงนี่เยอะมากเลยนะอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับบางทีเอ่อสองสามเดือนหรือไม่ถึงปีถึงหกเจ็ดเดือนเลขไมล์ยังไม่เท่าไหร่เลยนะครับเราก็ซื้อบางทีโหรถเป็นแสนเลยนะบางทีรถราคาเป็นล้านอย่างเงี้ย หักไปหักมาเหลือไม่กี่แสนเองเงี้ยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะจ๊ะเอาละนะต่อไปนะดูดาวเจ้าเรือนปุตตะเนาะ นะอันนี้เป็นครอบครัวนะปุตตะก็ราหูเนาะ นะครับปุตตะก็ตกมรณะนั่นแหละนะก็ระวังเรื่องของบุตรหวานบริวารลูกน้องคนใกล้ชิดทำให้ลำบากเดือดร้อนนั่นแหละนะครับมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเป็นยังไง นะญาติพี่น้องเนี่ยก็ต้องบอกว่าสหชะเนาะวิ่งเข้าอยู่ในเรือนของพันธุเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราเป็นคนเข้าหาคนง่ายนะครับนะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่จิตใจมีเมตตาน่ะนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะแล้วได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์เนี่ยแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยดาวพฤหัสไปอยู่ในภพปุตตะก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ นะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสหชาไปตุปปะเนี่ยก็คือการเข้าสังคมเนี่ยแหละอะไรต่างๆเนี่ยนะถ้าเกิดว่าในพื้นดวงเดิมของเราเดินดีอะไรเงี้ยก็จะทำให้ก่อเกิดประโยชน์นะทำให้เราเองประสบผลสำเร็จหลายๆอย่างแต่ก็อยากจะระวังนิดนึงนะครับดาวพระเกตแค่นั้นเอง คือดาวพระเกตุกุมลักษ์มฤตยูเล็งลักษ์เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของอารมณ์นะครับนะให้ระวังเกี่ยวเรื่องของอารมณ์ของตัวเองเนี่ย คือบางทีมีความรู้สึกว่ามันเดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลงอ่ะนะในสภาวะภายภายในอ่ะนะครับว่ามันมันเป็นลักษณะอะไรประมาณยังไงมันจะมีความหงุดหงิดอยู่ในใจอ่ะนะมีทั้งความหงุดหงิดมีทั้งความฟุ้งเฟ้อนะเขาเรียกว่าถึงเลยนะยังไงก็อยากจะให้สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะดาวพระเกตุทับลักษณ์เนี่ยปฏิบัติธรรมดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงนะครับก็ถือว่าจะให้คุณกับดวงชะตานะครับเอาละเดี๋ยวมาสรุปกันนิดนึง นะคือดาวเดือนนี้ดาวไปกองอยู่ในเรือนของอลิอลิสามดวงเลยนะก็ระมัดระวังส่วนหนึ่งไปกองอยู่ในเรือนมรณะอีก นะก็ต้องระมัดระวังอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าดาวพระเสาร์เนี่ยโอเคเป็นเกษตรเนี่ยเรื่องของหลักทรัพย์อะไรต่างๆถือว่าดีนะครับดาวพฤหัสอยู่ในราศีกุมก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับนะก็แต่เขามาทั้งสองเรือนนะก็อันไหนดีเราก็รับไว้อันไหนไม่ดีเราก็ต้องระมัดระวังนะครับเอาละนะยังไงก็วันนี้ขอจบคลิปไว้แค่นี้ฮะหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องขอกราบขมาอภัยด้วยนะยังไงก็ขอนะกดไลค์ให้ผมสักหน่อยนะให้ถึงสัก หนึ่งพัน ไลค์ก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเพื่อทำให้ YouTube อ่ะมองเห็นคลิปผมนะครับผมเกตเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับรวยๆเฮงๆปังๆกันนะครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวขออนุญาตนะครับรีวิวสินค้านิดนึงนะฮะอันนี้คือเป็นสินค้าที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่เขาส่งมาให้ผมนะครับนะคืองานเนี่ยจะละเอียดชดช้อยมากนะครับนะครับเนี่ยดูนะฮะนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้งานเนี่ยสามารถวาดได้ตามจินตนาการที่ คุณลูกค้านะครับอยากได้เลยนะไม่ว่าจะตกแต่งรีสอร์ทไม่ว่าจะไปไว้ในห้องพระนะห้องรับแขกหรืออะไรเนี่ยมีจินตนาการยังไงสามารถที่บอกแล้วก็คุยกับร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับนะคืออันเนี้ยนะครับร้านต้นทองแกลเลอรี่เขาส่งมาให้ผมนะครับเนื่องจากว่า จะมาให้ไว้ในห้องพระผมนะอันเนี้ยผมขอเลขเก้านะครับไปสามชิ้นนะเพราะผมชื่อเกตเก้าฮินดูทารอทผมก็จะชอบเลขเก้าเป็นพิเศษ นะฮะก็จะมีนะฮะความชดช้อยความละเอียดนะฮะดูเนี่ยฮะ สวยงามมากนะครับนะฮะเนี่ยครับเขาเรียกว่าทำออกแบบมาได้ประทับใจจริงๆนะฮะและดูความละเอียดชดช้อยนะฮะดูความอ่อน โยนนะนะครับเห็นไหมอันนี้คือทางนี้นะลวงไปทางนี้นะส่วนอีกอันนึงนะก็ลวงมาอีกข้างนึงเห็นไหมทั้งๆที่เป็นเลขเก้าเหมือนกันนะเนี่ยออกแบบมาได้ดีมากแล้วอันใหญ่เนี่ย นะทำเป็นหัวพญานาคเลยนะฮะและดูมิติของหัวพญานาคนะเป็นซ้อนเป็นมิติแบบเป็นชั้นๆนะ ที่ออกแบบมาได้สุดยอดจริงๆนะฮะแล้วเกล็ดก็เป็นเกล็ดเลยนะดูนะนะครับนี่คือการรังสรรค์ของศิลปินนะฮะนะครับเพราะผมบอกว่าผมอยากจะได้เลขเก้าก็ผมชื่อเกตเก้าท่านก็เลย
นะฮะเอามาให้ผมสามนะฮะสามชิ้นเลยนะและงานเนี่ยชดช้อยมากนะครับสวยงามมากเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่จะไว้ในห้องพักหรือตกแต่งเพิ่มเติมตามฮวงจุ้ยอะไรต่างๆนะสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมาได้ที่นะครับต้นทองแกลเลอรี่นะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ก็ต้นทองแกลเลอรี่นะแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ก็ไปติดต่อกับนะฮะเจ้าของร้านเองเลยไม่ต้องผ่านผมนะครับแล้วก็บอกว่ามาจากร้านเกตเก้าก็อาจจะได้ราคาที่พิเศษขึ้นนิดนึงนะครับผมนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับนะงานสวยมากนะครับผม ครับสวัสดีครับ